ฉันหนัก สี่สิบห้า โลกว่า ปัญหาคือฉันแบนมากด้วย
อ่าฮะ เธอ
เออ
นี่อยากอ้วกก็อ้วกเถอะอ้วกแล้วก็จะดีขึ้น
ฉันอ้วกไม่ออก
งั้นฉันประคองเธอไปนั่งข้างๆก่อนนะ
ไม่เอาอะพวกเราอยู่ตรงนี้
เธอนั่งตากลมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวถ้าเป็นหวัดไปจะยิ่งทรมานนะ
อืมฉันจะอยู่ตรงนี้ ฉันไม่สบายตัว
ฉันจะแบกเธอไปได้ไหม
ฉัน
เชื่อฟัง
ฉันไม่อยากขยับ
เชื่อพี่ ลุกขึ้น โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห
ขอโทษค่ะ ฉัน
จะขอโทษทำไมอะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
หน้าอีมาก
ฮะ นี่
พี่อย่าดุฉันสิ
เป็นอะไรอะ เออ อยากอ้วกเหรอ ถ้าอยากอ้วกก็อ้วกเลย
พี่ พี่อย่าดุฉัน
พี่ไม่ดุเธอหรอก พี่เคยดุเธอเมื่อไหร่เหรอ
อืม
เธออดทนอีกนิดนึงได้ไหม ฮะ ที่นี่ลมแรงเดี๋ยวเป็นหวัดไปจะไม่ดีนะ พวกเราไปกันฉันแบกเธอเอง
อืม
ทำไมล่ะ
พี่จะแบกฉันไม่ได้
ทำไมแบกเธอไม่ได้อะ
หมอเคยบอกว่า พี่เคยผ่าตัด ตรงนี้ ภายในสามเดือนห้ามออกแรงหนักตรงเนี้ย
มันเลยสามเดือนมาแล้ว
ฮะ งั้นเหรอ
อืม
เอองั้น
หืม
งั้นพี่ แบกฉันได้ไหม
ได้สิ ลุกขึ้นเลยพี่จะแบกเธอไปเอง
อะ
มา มา ขึ้นมาสิ
ฉันเป็นบ้าไปแล้ว เออพี่จะแบกฉันไม่ได้
ทำไมพี่จะแบกเธอไม่ได้ล่ะ
อืมฉันหนักสี่สิบห้าโลกว่า ฉันหนักสี่สิบห้าโลกว่า ปัญหาคือฉันแบนมากด้วย
อ่าฮะ เธอพูดอะไรเนี่ย
ฉันหนักสี่สิบห้าโลกว่า
ฮะ นี่ไม่ใช่นะ
ฉันไม่มีจริงๆ
ไม่มีอะไรล่ะ
พี่ยังยิ้มอีก พี่มีไหม
นี่ เออไม่ใช่สิ โอ้ย ฉันไม่มี ฉันเองก็ไม่มี เธอลุกขึ้นก่อนนะ ลุกขึ้นก่อน ฉันไม่มีจริงๆนะ ฮะ
แต่ว่าพี่ อย่าเสียใจไปนะ
ฮะ
เรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าเราจะตัดสินใจเองได้
ได้ ได้ได้ได้ พี่ไม่เสียใจหรอก พี่ไม่เสียใจ เธอก็อย่าเสียใจนะ ไม่ร้องแล้ว ไม่ต้องร้อง ตอนนี้ ให้พี่แบกเธอไปได้หรือยัง เชื่อฟังดี ไม่ต้องร้องแล้ว